เตรียมยนต์ฝีเท้าของเลโอเนลเมสซี่ ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาในสีเสื้อใหม่ของปารีสแซงต์แชร์แมงมหาเศรษฐีแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง กันได้เลย หลังจากเจ้าตัวจำใจโบกมืออำลาเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามหาอำนาจลูกหนังแห่งศึกลาลิกาสเปน เพราะไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กันได้สำเร็จ จึงต้องหลั่งน้ำตาในวันที่ต้องแยกทางกันกับสโมสรที่แจ้งเกิดในวงการลูกหนัง และได้อยู่ปักหลักค้าแข้งมาเกือบทั้งชีวิต เพื่อก้าวเท้าออกไปหาความท้าทายใหม่ๆในช่วงบั้นปลายของนักเตะอาชีพกันต่อไป ก่อนหน้านี้เมสซี่ได้เริ่มต้นอาชีพค้าแข้งกับบาร์ซ่าในปี สองพันสี่ ลากยาวมาจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่ากับว่าดาวยิงรายนี้อยู่รับใช้เจ้าบุญทุ่มแค่ทีมเดียวนานถึง สิบเจ็ด ปีเลยทีเดียว พร้อมกับฝากความเป็นตำนานโดยการจารึกชื่อเป็นเจ้าของสถิติต่างๆของสโมสรเอาไว้มากมายหลายรายการ ซึ่งรวมถึงการครองสถิติเป็นนักเตะที่ยิงประตูให้ทีมได้มากที่สุดแบบตลอดกาล หกร้อยเจ็ดสิบสอง ลูกจากการลงเล่น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เกมทุกรายการ นอกจากนี้เมสซี่ได้เคยนำทัพเจ้าบุญทุ่มพบกับความสำเร็จจากการกวาดถ้วยแชมป์ได้มากที่สุดถึง สามสิบห้า รายการเลยทีเดียว โดยเฉพาะการยึดบัลลังก์เจ้าสโมสรยุโรปในฐานะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ถึง สี่ สมัย ซึ่งเป็นสิ่งที่ PSG ตามหามานานแล้ว เพราะเป็นเป้าหมายหลักที่อยากสัมผัสให้ได้สักที หลังจากที่พยายามไขว่คว้าด้วยการลงทุนสร้างทีมมานานหลายปี แต่ก็ทำได้ดีที่สุดเพียงแค่ตำแหน่งรองแชมป์เมื่อปี สองพันยี่สิบ ทำให้ PSG ตัดสินใจคว้าเมสซี่เข้ามาเสริมทัพแบบไม่มีค่าตัวในช่วงหลังหมดพันธะกับบาร์เซโลนาทันที แม้จะต้องจ่ายค่าเหนื่อยจำนวนมหาศาลก็ตาม แต่เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือการครองบัลลังก์เจ้าสโมสรยุโรป จึงต้องลงทุนตามภาษาของทีมลูกหนังมหาเศรษฐี เพื่อให้ดาวเตะอาร์เจนตินได้เข้ามามีส่วนช่วยยิงประตูตามผลงานที่เคยฝากเอาไว้แบบถล่มทลาย และจะได้ยกระดับแนวรุกของสโมสรให้เฉียบคมยิ่งกว่าเดิมเลยด้วย ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แนวรุกของ PSG ประกอบไปด้วย สาม ดาวเตะที่ได้รับโอกาสให้ลงเล่นเป็นตัวจริงร่วมกันในแดนหน้าบ่อยๆ ไล่ทั้งเนย์มาร์ คิเลียน เอ็มบัปเป้ และมอยเซคีน ซึ่งยืมตัวมาจากเอเวอร์ตัน ได้ฝากผลงานการยิงประตูจากการลงเล่นในทุกรายการรวมกันทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ลูก แบ่งเป็นผลงานเอ็มบัปเป้ สี่สิบเอ็ด ลูก ส่วนเนย์มาร์กับคีนยิงได้ สิบเจ็ด ลูกเท่ากันพอดี ขณะเดียวกันเมสซี่เคยมีส่วนช่วย สาม แนวรุกของบาร์เซโลนายิงรวมกันทุกรายการได้แบบถล่มทลายมากถึง หนึ่งร้อย ประตูในหลายๆฤดูกาลมาแล้วถึง ห้า ครั้ง เริ่มจากครั้งแรกในฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า ตอนที่ประสานงานกับซามูเอล เอโต้และเทอรี่ อองลี โดยฝากผลงานการสอยตะข่ายได้รวมกัน หนึ่งร้อย ลูกพอดี ครั้งที่สองทำได้ในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เมื่อตอนที่ประสานงานกับอเล็กซิส ซานเชสและเปโดร โรดริเกส หนึ่งร้อยหนึ่ง ลูก ส่วนครั้งที่ สาม เป็นการประสานงานร่วมกับหลุยส์ ซัวเรสและเนย์มาร์เมื่อตอนที่ยังค้าแข้งอยู่กับบาร์ซ่าในฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ยิงรวมกันไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ลูก ตามมาด้วยในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ยิงไป หนึ่งร้อยสิบ ลูก ปิดท้ายด้วยในฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ยิงรวมกันไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ลูกเลยทีเดียว จึงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าเมสซี่จะสามารถเนรมิตสามประสานในแนวรุกแปแชร์ให้ยิงโหดรวมกันเกินร้อยประตู อย่างที่เคยฝากผลงานกับบาร์ซ่ามาแล้วได้หรือไม่ โดยเตรียมยืนล่าตะข่ายร่วมกับเอ็มบัปเป้และเนย์มาร์อดีตเพื่อนร่วมทีมเจ้าบุญทุ่มอีกครั้ง มาริโซ โปเชติโน่นายใหญ่ของปารีสแซงต์แชร์แมงยอมรับ จะไม่รีบร้อนส่งเลโอเนลเมสซี่ลงสนามในเกมดวลกับสตาร์บูกหากเขายังไม่ฟิตเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แนะสาวกแปแชร์ใจเย็นๆ แล้วจะได้เห็นของดีจากนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก มาริซิโอ โปเชติโน่เทรนเนอร์ชาวอาร์เจนตินาของปารีสแซงต์แชร์แมงยืนยัน จะไม่รีบร้อนส่งเลโอเนลเมสซี่กองหน้าตัวเก่งลงสนามในเกมเปิดตัวพบกับสตาร์บูกในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหานี้ หากนักเตะยังไม่ฟิตเต็มร้อย ดาวเตะเจ้าของบอลลงดอร์หกสมัย ย้ายจากบาร์เซโลนามาเล่นให้กับแปแชร์พร้อมเซ็นสัญญา สอง ปีเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งผลให้บรรดาแฟนบอลของสโมสรต่างตื่นเต้น ที่จะได้เห็นเมสซี่ลงสนามให้กับทีมในแมตช์วันเสาร์นี้ อย่างไรก็ตามโปเชติโน่เผยว่าตนจะไม่รีบร้อนที่จะใช้งานสตาร์ลูกหนังชาวอาร์เจนตินาพร้อมฝากเตือนแฟนบอลอาจต้องรออีกสักพักที่จะได้เห็นเมสซี่ลงโชว์ความมหัศจรรย์ให้กับแปแชร์ เราเพิ่งจะได้เจอกับเมสซี่ เขามาซ้อมเป็นวันที่สองหลังจากหนึ่งเดือน นับตั้งแต่ที่ลงเล่นเกมล่าสุดในศึกโคปาอเมริกา เราต้องทำทุกอย่างแบบค่อยเป็นค่อยไป เขาต้องรู้สึกฟิตและผ่อนคลาย ดังนั้นเขาสามารถลงเล่นเปิดตัวเมื่อเขาฟิตสมบูรณ์ เป้าหมายแรกก็คือ เขาต้องพร้อมรู้สึกดี และเมื่อเขาอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด เขาจะได้ลงเล่น ผมต้องการนักเตะที่เก่งที่สุดเหมือนกับโค้ชทุกๆคน แน่นอนทุกคนรู้ว่าเมสซี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก โปเชติโน่กล่าว ลิเวอร์พูลยังคงต้องการเสริมทัพในแดนหน้าก่อนปิดตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ โดยมีอาดามาตาโอเล่ปีกของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์เป็นเป้าหมายสำคัญ ดาวเตะชาวสเปนเผยอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ โดยเขาเพิ่งปฏิเสธการต่อสัญญาใหม่กับสโมสรเมื่อซีซั่นที่แล้ว ในขณะที่เจอร์เกนคล็อปก็ถือเป็นแฟนตัวยงของดาวเตะรายนี้เช่นกัน ลิเวอร์พูลได้มีการพูดคุยกับตาโอเล่มาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งพวกเขาไม่ต้องการจ่ายค่าตัวสูงกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ตามที่วูฟตั้งเอาไว้ แต่ก็ยังมีความหวังว่าจะสามารถคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีมได้ อย่างไรก็ตามรายงานระบุว่าหงแดงต้องการดึงแข้งรายนี้มาร่วมทีม พวกเขาจะต้องหาทางปล่อยเซอร์ดานไซเกรี่ออกไปซะก่อน ซึ่งก็มีข่าวว่าเจ้าตัวใกล้จะย้ายไปร่วมทัพโอลิมปิกลียงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า รวมถึงดิวอกโอริกีกองหน้าชาวเบลเยียมที่ตกเป็นข่าวกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีกเวลานี้ โดยนอกจากตาโอเล่แล้วลิเวอร์พูลยังให้ความสนใจอิสมาลาซา โดยวัตฟอร์ดตั้งค่าตัวเอาไว้ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นราคาที่ทีมจากเมอร์ซีไซด์มองว่าแพงเกินไป รวมถึงในรายของจาร์รอดโบเว่นของเวสต์แฮมยูไนเต็ดและท็อดแคนเวลจากนอริชซิตี้ด้วย มาติโย เดบูซี่อดีตแบ็คขวาทีมชาติฝรั่งเศสยังไม่เลิกลากับอาชีพค้าแข้งล่าสุดย้ายไปร่วมทีมวาลองเซียนในลีกเดอบนวัย สามสิบหก ปี อดีตกองหลังอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลเซ็นสัญญา สอง ปีกับสโมสรในลีกรองของฝรั่งเศสพร้อมมีเงื่อนไขสามารถขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีด้วย วาลองเซียนประกาศเซ็นสัญญากับเดอบูชี่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดาวเตะวัย สามสิบหก ปีจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบหก ที่สโมสรใหม่ของเขาและตั้งเป้าจะพาทีมเลื่อนชั้นมาเล่นในลีกเอิงให้ได้ เดอบูชี่เขียนบน ไอ จี ส่วนตัวว่า ผมมีความสุขมากที่ได้ย้ายมาร่วมทีมวาลองเซียนการผจญภัยครั้งใหม่เริ่มขึ้นแล้ว สำหรับเดอบูซี่เป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงและมากประสบการณ์ลงสนามไปมากกว่า ห้าร้อย นัดในอาชีพค้าแข้งหลังประเดิมเกมแรกให้กับดิวเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสี่ เขาลงเล่นในลีกเอิงไป สองร้อยสามสิบสาม นัดให้กับทีมในวัยเด็กช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดไปได้ในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด จากนั้นเดอบูชี่ก็มาเล่นให้กับนิวคาสเซิลในปี สองพันสิบสาม และอยู่ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คนาน สิบแปด เดือนลงสนามไป สี่สิบสาม นัดในพรีเมียร์ลีกจากนั้นก็ย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลในปี สองพันสิบสี่ แต่ก็แทบไม่ได้มีบทบาทอะไรลงเล่นไป สิบสาม เกมจากลีกในช่วงระยะเวลา สาม ปีครึ่ง ปารีสแซงต์แชร์แมงแถลงยืนยันเซอร์คิโอรามอสต้องใช้เวลาเรียกฟิตอีกหนึ่งเดือนกว่าจะกลับมาลงสนามได้ รามอสย้ายมาร่วมทัพแปแชร์แบบไร้ค่าตัวหลังหมดสัญญากับเรอัลมาดริดแต่ทว่าก็ยังไม่มีโอกาสลงเล่นให้กับทีมใหม่แม้แต่เกมปรีซีซั่นหลังมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาระหว่างซ้อมความคืบหน้าล่าสุดนายรับวัย สามสิบห้า เริ่มกลับมาซ้อมเบาๆแล้วและจะกลับมาลงสนามได้หลังจบโปรแกรมทีมชาติในเดือนกันยา เซอร์คิโอรามอสค่อยๆกลับมาซ้อมอย่างช้าๆคาดว่าเขาจะกลับมาลงสนามได้หลังจบโปรแกรมทีมชาติแถลงการจากแปแชร์กล่าว เบอร์สลีย์ดำเนินการยื่นข้อเสนอ สิบเจ็ด ล้านยูโรให้กับโอลิมปิกลียงเพื่อขอดึงตัวแม็กซ์เวลล์ไปร่วมทีม ตามรายงานจากเลอกิประบุว่าเดอะคาเรตได้เร่งดำเนินการดึงแนวรุกทางซ้ายไปร่วมทีมและน่าจะมีความชัดเจนในช่วงสุดสัปดาห์นี้หลังจาก โอ แอล ได้รับข้อเสนอ สิบเจ็ด ล้านยูโรมายังสโมสรแล้ว แม้ที่ผ่านมาแม็กซ์เวลล์จะได้รับความสนใจจากแฮร์ธ่าเบอร์ลินแต่ดูเหมือนว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ กำลังจะได้ย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเพราะสโมสรจากอังกฤษยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับ โอ แอล พิจารณาต่างจากแฮร์ธ่าเบอร์ลินที่ยังไม่สามารถเพิ่มข้อเสนอได้ตามที่ลียงต้องการ สำหรับแม็กเวลเหลือสัญญากับลียงสองปีแม้จะเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายเป็นหลักแต่ก็ถอยลงไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายได้ด้วย อย่างไรก็ตามในรายงานระบุหากผ่านขั้นตอนตกลงกับลียงไปแล้วเบอร์สลีย์ต้องพยายามโน้มน้าวให้นักเตะทีมชาติไอวอรี่โคสต์ย้ายไปร่วมทีมให้ได้ ยูฟ่าเตรียมเสนอกฎเพดานค่าจ้างและภาษีฟุ่มเฟือยแทน Financial Fair Play ตามรายงานจากหนังสือพิมพ์ The Times เผยว่าแผนดังกล่าวจะถูกนำเสนอเดือนหน้า และยูฟ่าหวังว่าจะทำการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นทางการภายในปีต่อไป ซึ่งทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจะถูกจำกัดค่าใช้จ่ายตามเปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่กำหนดไว้ และน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเหนื่อย ที่ผ่านมากฎ Financial Fair Play ได้รับการผ่อนคลายตั้งแต่เกิดการระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้การใช้จ่ายไม่เข้มงวดเหมือนเดิม แต่ในทางกลับกันมีบางลีกเช่นลาลิก้าที่ได้ตั้งกฎข้อจำกัดของตนทำให้ส่งผลกระทบอย่างหนักกับทีมบาร์เซโลนา ทั้งนี้หากสโมสรที่ละเมิดกฎใช้จ่ายค่าเหนื่อยเกินกว่าที่กำหนดจะถูกปรับด้วยภาษีฟุ่มเฟือยเทียบเท่าหรือมากกว่าของการใช้จ่ายที่เกินมา ซึ่งค่าปรับดังกล่าวจะถูกนำไปแบ่งให้กับสโมสรอื่นในการแข่งขัน สำหรับบทบาทของ Financial Fair Play และกฎการใช้เงินไม่จ่ายเกินรายรับของสโมสร ซึ่งทำขึ้นเพื่อลดความเหลื่อมล้ำของทีมฟุตบอลในยุโรปที่มีมาตรฐานการเงินแตกต่างกัน โดยซัมเมอร์นี้ได้ถูกเยาะเย้ยโดยมหาเศรษฐีอย่างแมนซิตี้ซึ่งทุ่มเงิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ในการคว้าตัวแจ็คเกลีดรวมไปถึงแปแชร์